สวัสดีครับทางนี้ที่วะเฮ้ยสวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับวันนี้ฮะเราจะมาสอนเรื่องการเล่นกีตาร์ครับเป็นวัยรุ่นเนี่ยต้องมีทักษะทางด้านดนตรีนะครับไม่งั้นเราก็จะไปเล่นจีบสาวไม่ได้นะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับอาจารย์โหน่งครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องของประเภทของกีตาร์ครับและกีตาร์เนี่ยมีหลายประเภทครับมีทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์คลาสสิกและกีตาร์ไฟฟ้าครับและวันนี้ที่เราจะมาสอนกันคือกีตาร์โปร่งครับ การที่เราจะเล่นดนตรีให้เก่งเนี่ย ง่ายครับคือเราต้องมี basic ที่แน่นครับและวันนี้ผมจะมาสอนน้องๆให้หัด basic และนี่คืออุปกรณ์ของเราเราต้องทำความรู้จักอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือให้รู้ก่อนว่ามันคืออะไรครับไม่งั้น basic เราก็จะไม่แน่นครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสายครับเราเริ่มกันที่สายหนึ่งนะครับลองเล่นสายหนึ่ง อ่า ให้พูดตามผมนะครับ สายหนึ่งครับ สายหนึ่งเดี๋ยวก่อนพูดสิครับพูด สายหนึ่งครับพูดสิครับพูดสิ สายหนึ่งครับอ่า ดีครับผมสายสอง นี่คือสายสองครับ สายสามครับอ่าดีมากครับ สายสี่ สายห้า โอเคครับผม นี่คือสายหกครับและการสอนดนตรีวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ฮะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
วันนี้มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้สอนแต่สายพอเบสิกจะได้แน่นๆไง
เดี๋ยว
อะไร
เอาแค่เรื่องสายจริงๆเหรอ
ก็เรื่องสายไงก็บอกแล้วไงแค่สายก็พอแค่นี้ก็เวลาหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ตั้งสายอ่ะ
ตั้งสายเดี๋ยวเชื่อไหมสอนไปหลายๆอย่างเด็กไม่จำหรอก
เอ้า
เออแล้วเขาจะเล่นดนตรีเก่งได้ไงเล่าเออเอาแต่สายก็พอสวัสดีครับ
เฮ้ย